Hello everyone สวัสดีเด็กๆค่ะ เป็นไงคะเมื่อวานได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของ present continuous tense ไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาต่อยอดจากเมื่อวานนี้คือเรื่อง interrogative ประโยคคำถาม and negative ประโยคปฏิเสธของ present continuous tense ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ ขอให้นักเรียนหยิบหนังสือ Grammar Keppler ไฟว์ ขึ้นมานะคะ และ open it on page ninety-seven and ninety-eight ในหน้านี้นะคะ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้ว ดูคุณครูสอนในจอก่อนนะคะ เริ่มเลย Interrogative นะคำนี้แปลว่าประโยคคำถามค่ะ Present continuous tense คือเหตุการณ์กำลังเกิดนั่นเอง ฝรั่งก็จะมีวิธีการสื่อสารก็คือในโครงสร้าง จะมีประธาน verb to be และกริยาที่เติม ing นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคว่า คุณบราวน์กำลังวิ่งอยู่ในสวนสาธารณะขณะนี้ อันนี้คือประโยคบอกเล่าค่ะ นะ ภาษาอังกฤษเขียนได้ว่าคุณบราวน์คือ มิสเตอร์ Brown กำลังวิ่งคือ is running เห็นไหม run เติม n สองตัวนะคะ มี n เบิ้ลมาอีกตัวหนึ่ง in the park now นะคะ นี่คือประโยคบอกเล่า เวลาทำเป็นประโยคคำถามง่ายมากเลยค่ะ เราก็เอา is ขึ้นต้นอ่านะคะ คุณเป็นคุณบราวน์กำลังวิ่งอยู่ในสวนสาธารณะขณะนี้ใช่ไหมคะ เป็นประโยคคำถามให้ตอบ yes หรือ no ใช่หรือไม่ใช่ จะขึ้นต้นด้วย verb to be ค่ะ คือ is Mister Brown นะ เอา is ขึ้นมาไว้ข้างตัวแรก และเป็น I พิมพ์ใหญ่นะ เพราะเป็นอักษรตัวแรกของประโยค และก็ลงท้ายด้วย question mark นะคะ แค่นี้เองสลับที่ระหว่างประธานกับ verb to be นอกนั้นเหมือนเดิมเลยนะคะ Is Mister Brown running in the park now? ในออกเสียงนะคะ เสียงจะตวัดสูงนะลูกนะ Is Mister Brown running in the park now? นะก็จะแปลว่าคุณบราวน์กำลังวิ่งอยู่ในสวนสาธารณะขณะนี้ใช่ไหมคะ ถ้าใช่ก็ตอบว่า yes he is นะ มิสเตอร์ Brown เป็นผู้ชายเอา he แทน ถามเป็น is ลงเป็น is ค่ะ yes he is และถ้าไม่ใช่เขาไม่ได้วิ่ง ก็ตอบว่า no he is not หรือ no he isn't แต่ฝรั่งนิยมรูปย่อนะคะ isn't นะไม่ยากนะคะะมาดูต่อไป อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ Are you studying English right now? อ่านตามค่ะ Are you studying English right now? แปลว่าอะไรคะ เวลาแปลเริ่มที่ประธานก่อน คุณ studying คือกำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหมคะ นี่คือประโยคคำถามเห็นไหมเอา verb to be are ตัวเนี้ยขึ้นต้นและอย่าลืมเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ อักษรตัวแรกของประโยค ไม่ว่าจะเป็นประโยคบอกเล่าประโยคคำถาม ต้องเป็นอักษรพิมพ์ใหญ่ตัวแรกนะคะ Are you studying English right now? และพวกเราเรียนกันอยู่จริง ๆ ใช่ไหม ตอนนี้เรากำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ เราก็ตอบ yes I am ถามเป็น you ต้องตอบเป็น I yes I am นะคะและถ้าไม่ได้เรียนก็ตอบว่า no I'm not I am not จะย่อเป็น am not แบบนี้นะคะเรามาดูการเขียน Is Jenny watching T V at this moment? เนี่ยเจอ at this moment แปลว่าในตอนนี้ เวลาแปลเริ่มที่ประธาน Jenny เห็น verb to be is ขึ้นต้นเป็นตัวแรกเนี่ย และ watching เนี่ยแปลกำลังดูทีวีอยู่ในขณะนี้ใช่ไหมนะคะ ถ้าใช่ก็เป็น yes Jenny เป็นผู้หญิงเอา she แทน Jenny yes she is ถามเป็น is ตอบเป็น is no she isn't นะคะ คือรูปย่อนี่เป็นตอบปฏิเสธ no she is not คือรูปเต็ม และรูปย่อคือ no she isn't นะคะ ต่อไปเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ มันไม่ยากนะคะ ถ้าตั้งใจเรียนบอกครูสบายมากเลย ประโยคปฏิเสธก็เอา not วางหลัง is am are นั่นเองค่ะ เช่น Mister Brown is running in the park now ประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่าว่า Mister Brown กำลังวิ่งอยู่ในสวนสาธารณะขณะนี้ และถ้าจะบอกว่า Mister Brown ไม่ได้วิ่งอยู่ในไม่ได้กำลังวิ่งอยู่ในสวนตอนนี้นะ เราก็จะเป็นเอา not มาไว้หลัง is หลัง am หลัง are แค่นั้นเองค่ะ Mister Brown is not running in the park now ก็แปลว่าปฏิเสธแล้วเนี่ย แปลว่า Mister Brown ไม่ได้กำลังวิ่งในสวนสาธารณะขณะนี้ เขาดูทีวีหรือเขากินกาแฟอยู่อะไรก็ว่าไป เป็นประโยคที่เราใช้สื่อสารกันในชีวิตประจำวันนะคะกำลังทำนั่นไหมกำลังทำนี่ไหมเออหรือไม่ได้กำลังทำอะไรเงี้ย เป็นสิ่งที่เราสื่อสารนักเรียนต้องรู้จักโครงสร้างประโยค และนักเรียนจะแปลเก่งค่ะ และรูปย่อของ is not ก็คือ isn't นะคะ Mister Brown isn't running in the park now นี่คือประโยคปฏิเสธนะคะ คือเอา not วางหลัง is หลัง am หลัง are มาดูตัวเอ่อมาดูคำความรู้เกร็ดความรู้เพิ่มนะคะ is not ย่อแล้วอ่านว่า isn't I am not นะ I ฉันไม่ได้เป็น ฉันไม่อยู่ ฉันไม่คือเนี่ยนะ am not ย่อแล้วเป็น am not ย่อที่ I am แต่ not เขียนเต็มจำไว้นะ I am not ย่อเป็น am not และ are not are not ย่อแล้วเป็น aren't นะคะ Are not ย่อแล้วเป็น aren't ทีนี้มาถึง exercise นะคะ exercise ให้นักเรียนเขียนทำลงในหน้า เก้าสิบเจ็ด เลยนะคะ ครูทำให้สองข้อ อันนี้ interrogative นะ interrogative คือประโยคคำถามนะคะ He is teaching in the school นะคะ เป็นคำถามครูบอกแล้วให้เอา verb to be verb to be ก็คือ is ขึ้นเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ is he ตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวแรกของประโยคก็เป็นพิมพ์เล็กซะ teaching in the school และอย่าลืม question mark นะคะ อ่านว่า is he teaching in the school แปลว่าเขากำลังสอนอยู่ในโรงเรียนใช่ไหม ข้อสอง The children are drinking milk เด็กๆกำลังดื่มนม เปลี่ยนเป็นเด็กๆกำลังดื่มนมใช่ไหมนะเอาเอาอะไรขึ้นต้นคะ เอา are are คือ verb to be ตัวเนี้ยมาเป็นตัวแรกแล้วเป็น A ใหญ่ Are the children are the children drinking milk question mark อย่าลืม question mark นะคะ ประโยคคำถามแบบนี้ คือประโยคคำถามที่ให้ตอบ yes หรือ no เวลาแปลก็จะมีคำว่าใช่ไหม อย่างเงี้ยเขาสอนกำลังสอนอยู่ในโรงเรียนใช่ไหม เด็กๆกำลังดื่มนมใช่ไหม แบบนี้นะคะ ต่อไปในหน้า เก้าสิบแปด เป็นคำว่า negative negative คือประโยคปฏิเสธค่ะ ก็คือเอา not วางไว้หลัง are หรือ is หลัง am นั่นเอง ง่ายมากเลย อย่างอันนี้ประโยคบอกเล่าที่เขาให้มา they are walking home พวกเขา are walking แปลว่ากำลังเดินกลับบ้านนะ เปลี่ยนเป็นพวกเขาไม่ได้กำลังเดินกลับบ้านเป็นปฏิเสธก็คือ they are not จะย่อเป็น aren't ก็ได้นะคะ อย่างนี้ นี้ก็ได้ แล้วก็ walking home We are listening to the radio พวกเรากำลังฟังวิทยุ radio แปลว่าวิทยุ อันนี้คือประโยคบอกเล่า เปลี่ยนเป็นปฏิเสธพวกเราไม่ได้กำลังฟังวิทยุ เป็นอะไรคะขึ้นต้น เป็น we are not อย่าลืม not นะ เอา not มาไว้หลัง หรือใครจะเขียนเป็นรูปย่อเลยคือ aren't listening To the radio จุดนะคะแบบนี้ก็ได้นะเป็นไงคะครูทำให้สองข้อเนาะนอกนั้นให้นักเรียนทำเองนะคะมันไม่ยากเลยทั้งประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนะใครไม่เข้าใจก็รีไวล์ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาละค่ะถึงเวลานี้คุณครูต้อมต้องขออนุญาตพูดคำว่า see you again next time goodbye don't forget to do your homework อย่าลืมทำการบ้านนะคะโรงเรียนเปิดมาวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมคุณครูจะขอดูนะคะและขอตรวจให้คะแนนจ้ะนักเรียนทำได้ทุกคนนะ Goodbye.